สวัสดีครับ
เมื่อห้าสิบปีมาแล้วคนชอบคนแก่เขาเรียกว่า
มาแล้วมาแล้วช่องยายไหมครับพี่น้องครับ
ตรงนี้ลูกทุ่งตะวันตกอะไรพี่ลูกทุ่งตะวันตกนรกบนดิน
ยายไหม Official ครับ โดยแอดมินปาโกสุริโยบันทางครับพาพี่น้องมาเลาะครับ
ถิ่นยายสักเสกสรรเล่าเขาเราสองสมังเลข
เบิ่งมวย
ขี่ได้เสือเรื่องมี
เอ่อ
เรื่องระเบิด
เวทีหมอลำเต็มแล้วครับพี่น้องครับ
เรือเรื่องระบือได้ยินอยู่ที่
วันนี้กูพามาเบิ่งบรรยากาศภายในงานเด้อพี่น้องเลยครับ
เขากลัวมาก
ผมตอนนี้ครับ
มันกลัวมากจนเลยที่ว่าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้
นี่ครับ เวทีมวย
แม้แต่สมัยก่อนนี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาออกตระเวนสายตรวจคนนี้ไม่มีตัว
ว้า โชคเดือกเตือบอยู่ตัวนี่
กลัวมาก
บ่แม่น
กลัวจะ
ฟาดปากกันแล้ว
โยมกลัวจอของเล่น
ยังอยู่ตัวนี้เอ้า
ครับแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ตำนานนะครับ กล่าวขานว่ามันโลกวิหาร เรียกว่าลูกทุ่งตะวันตก
เต้ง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 นี่ผมพาไปเบิ่งก่อนมันดนตรีสดบ่พี่น้อง
เดี๋ยวผม
หรือว่ามันเปิดน่าจะเปิด
อะไรไปแต่ตอนนี้ให้นักมวยไปเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมครับขอประชาสัมพันธ์ครับ
เปิดแต่เอามั้ง
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง เป็นปีใหม่
น่าจะเปิดแต่เอา บ่แม่นดนตรีสดเนาะเปิดเปิดเปิดเอาเนาะ
ปีสดครับปี
ฮะ
ปีสด เดี๋ยวปีสดมา
โอ้ตอนนี้มาปีสดมา
ปีสดยังไม่มาครับยังไม่ถึงเวลา
โอ้ก็เลยเป็นเพลงเปิดแผ่นอยู่
เปิดเพลงไปก่อน
โอ้ครับ
นักปราชญ์นาคบัณฑิตเขาบอกว่า
เริ่มเริ่มต่อยกี่ทุ่ม
สามทุ่มครับ
สามทุ่มเนาะ
เท่ากับหมอลำ
โอ้กี่คู่
หมอลำครับ
โลกท้าทายการทำดีของชีวิตและให้จุดเริ่มต้นเป็นคนดีเปลี่ยนปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่มีแรงใจและกำลังให้กับ
อาสิบ สิบหกคู่วันนี้
อ๋อสิบหกคู่มันจะมันจะจบจอนจักทุ่มแล้วนี่
อ๋อไม่นานเที่ยงคืนก็น่าจะจบแล้ว
เนอะ โอ้ครับผม
ผมไม่ใช้ระยะเวลายาว
<laughs> เอาพี่น้องครับมาคุยกับผู้เป็น
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยใจสุขยิ่งบูชาจริงอันเป็นบุญหนุนรักษาจุดธูปเทียนบูชาธรรมเพื่อทำมา
เจ้าหน้าที่ เปิดเปิดบ่เปิดบ่ได้เล่าใจคือเล่นสดเนาะพี่น้องเนาะ
ร้อยโรคาอายุยืน ทุกท่านที่มาทำบุญวันนี้ก็
เล่นสดนี่เวลาเวลาย่องให้นักมวยตีกัน
จุดประสงค์ก็อยากมีอายุยั่งยืนนะครับ
ย่องให้นักมวยตีกันนี่ว่าเอ้ยดีได้ดีได้มาพี่น้องอ่ะ
เพราะว่าลานวัด
เออนี่
วัด
คน
ที่เป็นแหล่งศูนย์รวมหลากหลาย
เวทีมวยต่อยสามทุ่มครับพี่น้องครับ
ศูนย์รวมของวัฒนธรรม
เดี๋ยวพาพี่น้องมาหายางรอเบิ่งผู้คนครับ
คำว่าวัดวัดนี้มีความหมาย
กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับมื้อนี้ครับบัตรร้อยยี่สิบบาท
ทั้งหญิงชายต่างเคารพ นับถือ พากันมาทำบุญให้ร่ำดี
คิดว่าบ่เหลือดอกลานแตกแน่นอนครับ
ว่านี่คือที่กระทำในความดีฉะนั้นเรามาเที่ยวงานวัดให้ตระหนักว่าตรงนี้
อายะแน่นอน อายะแน่นอน พาพี่น้องมาหารอเบิ่งแนวกิน
เรามาทำ มาเพื่อทำความดี
ปลากูก็สิมาสืบๆเบิ่งจักหน่อยตัวเนาะพี่น้องเนาะ
แค่ซื้อบัตรที่ตัวหน้าประตูก็ถือว่าทำดีแล้ว
โอ้สาธ
ครับ
ุ
แล้วมาเนี่ยไม่ทะเลาะวิวาทกันก็ถือว่าดีแล้ว
โอ้หลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องเอ้ยแนวกินก็ได้
แต่ถ้าใครทำ เกิด ไม่ดีมีร้ายในวัดมันผิดสองกระทงข้อแรก
นี่นี่ทางเข้ามาพี่น้องครับมองมันขายบัตรครับ
ผิดศีลธรรมบาปอีก ข้อสองก็ผิดกฎหมายนะครับลำบากแต่ก่อนจะทำอะไรนับหนึ่งที่สิบก่อนนะลูกๆนะ
กำลังหลายๆเข้ามานี่ครับแม่นละ มองทางเข้ามา
ก็มีแม่ค้าที่มาจากต่างอำเภอเขาก็จะข้ามาจากกันทร
โอ้
เขาบอกว่าที่นี่ไม่ค่อยมีบัญ
อ่าพี่น้อง นี่ครับ อายะอายะอายะ อ่ายังเขาคิวกันอยู่ ยังเขาคิวกันอยู่ ยังหลายเลยโอ้ยเลยพิธีไปล่ำสิเต็มแล้ว เร็วๆเด้อพี่น้องเอ้ยบุ้ยมองยืนเด้อ
เพราะมงนี้มันเป็นมงสี่แยกมาทุกสารทิศนะ
โอ้
หันก็มารับประตูก็มา
ปาติโทปาติโทปาติโท
เจ้าหน้าที่
โอ้พี่น้องเอ้ย
สำหรับสปอนเซอร์
บ่แม่นข้างนอกยังยาวเหยียดอยู่บ่นี่
มาแจ้งที่คณะ
บุ้ยมองอยู่ดอกพี่น้องคาดว่ามื้อนี้ ร้านแตกแน่นอน <laughs> แตกแน่นอนครับ ร้านแตกแน่นอนวันนี้
บางนู้นคนนี้อะไรเหรอ
คนทางนอกเรือหลายพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใน
สอยดาวอยู่ข้างที่บ้านดูนะครับ
ในบริเวณวัดครับโอ้บ่แม่นในบริเวณเวทีครับ
สอยดาวนี่
สังกะสีว่า
มหาศาลเลยนะครับรางวัลไม่ต้องห่วงนะครับ
ผมว่าบ่มีหม่องยืนแท้นะงาน
พอๆกับงานกาชาดศรีสะเกษนะครับ
ครับอันนี้ขนาดยังบ่บ่ทันได้อันนี้ได้พี่น้องครับ
ก็ ถ้าเทียบ
ขนาดยังบ่ทันได้เล่นนะ
ชนบท
บ่ทันพอสองทุ่มจ้อย
ระดับอำเภอก็มีตรงนี้จัดงาน
บ่ทันถึงสองทุ่มด้วยซ้ำไป
หาได้ดีได้ดีพอๆกับ สูสีงานเทศกาลดังๆของจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้แนวกินขึ้นหลายแต่
ตอนนี้อาจารย์สิทธิชัยเป็นกันศิษย์เก่า
อยู่นี่ ผู้สาวถามว่าอยู่ไสพี่น้อง
เขาฝากมาช่วยค่าดนตรี มโหรีครับ โอ้สาธุ แล้วผมก็เรียกประมาณสี่ห้าคน
โอ้ย
มาช่วยกันก็ขอบคุณอาจารย์สิทธิชัยเป็นกันครับ
มะม่วงกระเมินมะม่วง
ที่
มะโม
ไม่ลืมกันนะครับ
เยอะเยอะเยอะออกภาษา
อาจารย์หลวงพี่ไปไหนผมจะไปทำหน้าที่ผมที่เวที
เออ
ลานแตงแต่บ่ทัน
มวยครับ
อยู่จักเยเวอร์เนี่ยอยู่สุอยู่สุบ้านอยู่สุหม่อง
หมอลำเล่นแล้ว
เอาวันธรรมดา
พี่น้อง
นะ
เอ่อ อาก็เห็นพี่น้องพี่น้องเขามาหลายไป
ไม่มาหลายแล้วเด้เต็มแล้วเด้
อย่าไปยืนใกล้เลยเวอร์เอ้ยกับโปรงสั่นๆน่ะนะ
บออัน
ขายหน้าขายตาเนี่ยลูกเจ้าของเป็นแม่ยาแม่ยิ่งเป็นสุภาพสตรี
ยืน กระโปรงสั้นนี่บ่ห่วงน้ำมันดอกไปห่วงน้ำเด็กเล็กเด็กน้อยยันยันเขาย่านเขาเสียพ่อเมื่อแม่เขาเมื่อ
เป็นอย่าง
มือผมเมื่อรอก
พยาน
หาว่าก็เต็มโตมากเลยคือตุ๊กตา
นี่อย่างนี้
ตุ๊กตาอีหยัง
ตุ๊กตาลมลูก
โอ้ย ชีวิตนี่ลมลุกคลุกคลาน
เคยมาได้นี่เคยมาดิ
เคยมาไหมมา
นี่พี่น้อง
โอ
จักจักปี้ละเวอร์
พี่น้องเจ้าชุมพลบุรีสวัสดี
นี่ครับ
อย่าหา
ครับ
โอ้ย ชุมพลบุรียังไงเดี๋ยวนี้แม่คุณ
เอาเพื่อสตึกดิ
บ้า
เพื่ออะไร
อำเภอขุขันธ์ตำบลกันทรารม
นี่ครับห่านมิกอยู่นี่ครับ
แมน
ภูขัน
ห่านมิกอยู่นี่พี่น้อง
ขุขันธ์จังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษแต่ตำบลกันทรารม
ศรีสะเกษ ตำบลกันทรม
อ่าผู้เรา
ห่างจากบ้านเรียนเมื่อคืนนี่มาหกหกสิบห้ากิโล
ประมาณ
สิบห้า
โดยประมาณ
หกสิบห้าหกสิบหกกิโล
ครับผม
โอ้ขึ้นหลิบบอลธรรมดาเลยพี่น้อง
อ่ะ เป็นแบบไหน
อยากให้เห็นพี่น้องเห็นสถานการณ์
บรรยากาศบรรยากาศ
ครับตรงที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
มื้อนี้สีมาบ่เต็มตี
มื้อนี้บ่ต่างกัน
เออจะเตอรูดออกมานี่ยางออกมาบ่ได้เว้าได้แล้วห้าร้อย
ป้าทู
เออ
อ่า
มื้อนี้เด้
มิดจัด
จักหน่อยก็ได้ อ่าจักหน่อยก็ได้อ่า
เราไปจับสลากก่อน
จำได้
เออเออเพิ่นจับสลากแล้วไปเฮาลงไปจับสลากจะเข้า
เออข้างหลังมี ข้างหลังข้างหลัง
เหลือแต่ด้านข้างนิดเดียว
บ่อันนี้อันมื้อนี้เป็นทีมงานเพิ่นเป็นทีมงานลูก
เป็นทีมงาน ทีมงานลูก
อาจารย์ธนาการ
นี่ครับ
ๆใช่
จากครูเอครูไก่
เออ
เออ
ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นอีกด้านหลังเวทีก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศความอบอุ่นลูกๆสมัครสมานสามัคคี
เป็นบรรยากาศ ครับ เป็นครอบครัว
ของคนที่เพราะว่าเขาบ่มีเวลาเวลา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ
เออเออเออ
เออเออเฮ้ยบอกน้อยๆไหม
เออ เออ
เออ
ใช่ไหมยัง
มึงสิไปหาแหนมาหอยทางไหนวะ
เหลือแต่ด้านข้างนิดเดียวครับพี่น้องครับ
ใช่ตัวมันแหนบ่หอย มันเป็นบุญเป็นงานนั่นสิมันหาคาบลูกคุณ
เหลือแต่ด้านข้างนี่แหละครับแต่ว่าคิดว่าอีกจักหน่อย
ไม่ว่าบาปน้องไว้หลายเจ้าอะไร
บ่มีหม่องอยู่แล้วครับ
สิไปใส่
หลายแห่งคนบ่ทันได้เข้าบักหลายเลย
ไปจับรางวัลน้ำมู ทางโพนโอ้ยเนาะ อ่านมือเศร้า
ตีเขียวเฮียเลยลงมาพี่
เออ
อย่าดึงแห้งไหลห้าแขนหลุดออกมาเห็นเลยมัน
วัดดีพี่วัดดีน้องวัดดีแพ้วัดดีมอเฮานั่นน่ะ
ยากแค่ดิ หวัดดีพ่อหวัดดีแม่
เอา วัดดีเต็มมกเต็มใจ เอามือจะไหนมาคือปีงกบเข่า
กบเศร้าจังไหนกันกบเศร้าจังสี่กูเศร้ากินออมกบตัวเลย
ครับครับด้านหน้าเวทีเด้อนี่ครับ ด้านหน้าเวที
เอาไม่เนี่ย
เอาซื้ออย่างลาว
เอาเปิด
ซื้อยาวครับ
ซื้อยาว
แม่น
เดี๋ยวเก็บไว้สักวันมันสวยมอง
เออเอาเอิญพี่เอิญน้องเขาคุม
อายะพี่น้องครับ
เอิญพี่เอิญน้องเขาเขาคุมตอนนี้เขากำลังไร้สดกลุ่มปิดอ่ะตอนนี้เปิดในพี่น้องเบิ่งอยู่ยังบอกให้ได้ปิด
อายะแน่นอนครับ
โอ้
เออ
ป้าเปิดไฟขึ้นทางนั้นแล้วอู้ซ้ำกันน้ำมือขึ้นเลย
เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตาม
โอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่น้อง
อันนี้ขนาดเขาก็ทุ่มเดียวได้เนี่ย
ยายใหม่ Official ครับพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับ
แมน อ่า เอิญพี่น้องในลักษณะภาษากลางจะเป็นภาษาที่ทุกคนฟังง่ายๆกราบสวัสดีครับแฟน
สี่สองทุ่มครับพี่น้องครับแต่ว่าคน เหลือแต่ขอบครับนี่ครับขอบซ้ายกับขอบขวาครับ คลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับพี่
กราบสวัสดีครับแฟน
ๆในขณะนี้
น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดี
ๆในขณะนี้
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปีใหม่ครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ
ทีมงานสาวน้อย